อ่ะ ครับผม พบกับเรา ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบ
เป็นไอ้หน้าเยอะไอ้เนี่ย ตัวคุณจ่าเลยสุดเยอะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีควานโบ
ครับผมสวัสดีครับ
นะ นานๆ เป็น
มาเร็วมาได้ตรงนี้มากินน้ำกัน
ในรอบ หลายปี10 ปีแล้วมั้งไม่ได้เจอกัน
ครับไม่ได้เจอกัน
ตั้งแต่โควิด
มา
โอ้หนุ่มรอ ก็ ตอนที่
เนี่ย
เจ้าของเก่าเขายังไม่ปล่อยนี่อยู่กับเขากี่ปีประมาณ4 ปีบอก
มา
มาจากสุรินทร์ครับ
เร็ว
ฮะควานโบ
ครับผม
เอามาตอนแรกกี่ปี
ตอนแรกประมาณ7 6 7 ปีครับ7 ปีมา
7 ปี
ครับมาขึ้นมา ขึ้นมา
เอา
มาขึ้นมา มาขึ้นมา
สุพจน์สายโยก ก็มันมีเหตุบางอย่างที่เราจำเป็น ก็ เขาคงไม่อยากจะปล่อยมาหรอกแต่ว่ามันมีเหตุบางอย่างนะครับ ก็เลย ฮะ ก็มีเหตุบางอย่างก็เลยปล่อยมา
ก็อยู่กับพี่น้องช้างที่สุรินทร์อีก
ก็เป็นเครือญาติเอง
ค่ะ
<laughs> มาอยู่กับเครือญาติเองก็ ตอนนี้ก็ประมาณ12
2 อย่าง 13ครับผมสิงหานี่ก็13เต็มเนาะ3 20 สิงหา20 สิงหา13 ปีเต็ม
เป็น พ่อเดียวกับน้องใจบุญ
เนี่ยเหรอ
พ่อเดียวกับน้องใจบุญนะครับ
อ่า เป็นถือว่าเป็นพี่ชายของน้องใจบุญ
ใช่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 
แต่คนละแม่
คนละแม่
วันนี้มาเจอ
โหลนะครับ FC
มาเนาะ
ยังรอ
เร็ว
เราไม่เจอเป็นโอ้
ฮะ
ก็ถือว่าแตกเนื้อหนุ่ม
เร็ว
มานี่แตกเนื้อหนุ่มนะครับ
3 ปี
เป็น
อู้งา
ดูพัน
อะไรมาเป็น
ก็ยาวๆนะคะ
ตัดอะไรตัวลงเนี่ยตัดตัวครั้งแล้ว
โอ้งาออกไว
ตัดตัวครั้งเร็ว
ตก
มาเร็ว
มันยัง
ตัดผมเร็วตัดผมยังตัดก่อนเร็วเร็วตัดผมก่อน
ฮะ ครับผม
ตัดก่อนตัดผมก่อนสวยตัดก่อนตัดสวยขาดิสวยขาด้วยครับเดี๋ยวเสียงขาด้วยสวย ขับอยู่นี่มาหันหน้านี่หันหน้านี่เป็นไหมหันหน้านี่หันหน้านี่บนดูบนขับก่อนเร็วขับก่อนสวยขับก่อนขับสวยครับขับเร็วขับสวยขับก่อนขับก่อนขับอยู่นี่สวยมาเลยเสียงนี่เสียงเสียงก่อน นี่ไม่ทีเสียงเลยเสียงเสียงเสียงออกมาเลยเสียง
เอกลักษณ์ของ
เสียงเสียงนี่เสียงก่อนเสียงเสียง
ลูกชายลูกสาวบัวบาน
เสียงเสียงสวยนี่เสียงก่อน
คือสีผิวอาจจะดูเข้ม
ค่ะ
ไม่มีเสียงเลย
ก็คล้ายๆน้องใจบุญเนาะกันหมายเนาะ
ใช่ครับคล้ายน้องใจบุญของเรามากสีผิวมันเป็นออกโทนดำครับ
ผิวน่ะผิว ทรงขา ขาทรงลำตัวคล้ายๆน้องใจบุญเราเลยนะคะ
ใบหูใบอะไรเปี้ยเลยครับน้องใจบุญเลย
อ้วนๆเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
แต่คนละแม่นะคะทุกท่าน
แต่คิดว่านะครับช้างเชือกนี้ อนาคตนี่3 เมตรทุ 100% นะครับนี่ดูแล
ทั้งสูงทั้งหนา
ความ ทั้งหนาครับขาหน้าขาหลังนี่ใหญ่มากเลยนะครับ
ใหญ่
ไม่ได้เจอกันนานนี่ใหญ่นะครับนี่ ถ้าเขาบอกว่าเป็นลูกชายพลายเบิร์ดนี่ มีคนเชื่อแน่นอนนะครับนี่เพราะว่าทรงได้ครับ
ค่ะ
ตัวเจียงอยู่นะตัวเจียงมันเป็นเจียงไม่พวกเราจัดอยู่ สบายขึ้นเลย
สู้มากี่ปีแล้วเนี่ย
ครับอยู่ด้วยกันมา6น่าจะ6 ปีที่6แล้วครับผมกับไพรุม6 ปีนี่ครับ
6 ปี
ครับผม
กับพิษโควิด
วิท3 ปีครับ
3 ปี
ครับผม
เอกลักษณ์ของเขาคือ
งานจะไม่เหมือนใคร
ฮูลาฮูป
เล่นฮูลาฮูปได้ด้วย
เล่นฮูลาฮูปเก่ง เต้นก็เก่ง
เป็นเหมือนช้างนักแสดง
แต่ก่อนเขาเป็นช้างแสดงนะครับอยู่บ้านเรา อ่ะ
อยู่ที่หมู่บ้านช้าง
ส่งต่อ
ส่งต่อทำไม วันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะคะ พาพ่อพ่อแม่แม่นะคะ มาชมช้างหล่อช้างสวยนะคะ ช้างหล่อช้างสวย ที่สวนอะไรคะอันนี้เรียกว่าสวน
ไทยเป็นช้างไทย
เป็นช้างไทย
ช้างไทยๆนะคะสวนช้างไทยๆ
ก็ที่เห็นไกลๆนั่นก็เป็นสวนนงนุชนะครับอยู่ติด
อ๋ออยู่ใกล้สวนนงนุช
เพราะว่า สวนนงนุชทุกวันนี้
เลยมีนักท่องเที่ยวแล้ว
เริ่มมีนักเที่ยวแต่ว่าเราก็ไม่กล้าไปถ่ายเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ก็เราไม่เคยเข้ามานะครับ
ทีนี้เราก็ไทยอยู่เที่ยวแล้ว
ก็
อืม ถ่ายได้
ไปโมงเรียนเราไปโมงเรียนใช่ปะ ไปโมงเลย
ก็
เราไม่รับตู้เลย คุณไทยอ่ะ
มุดบื้นบ่
ไปบื้นกับมือ
ได้เสียปละบ่
ฟังมึง
ให้ลุงแล้ว
นะ โอ้ฟังมาแล้วมาอย่างที่มีการที่มี
ให้ ฝากช่องไหมล่ะมีช่องไหม
ต้องไทยรวมครับผม
เอาฝากวะฝากแม่วะ
ฝากได้ค่ะ
ฝากได้ฝากได้
ครับผมสวัสดีครับฝากช่อง ไทยรวมด้วยนะครับผมเนาะช่องไทยรวมครับผมครับ
ค่ะ
ก็ยอดติดตามเท่าไหร่แล้ว
ฝากแม่ๆช่องคุยอาเจียงไปติดตามได้นะคะ
2,000 กว่าเองครับ 2,600
2,600 ครับผู้ติดตาม 2,600 ก็ฝากพ่อแม่มากด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ช่องพลายโดมน้องอยู่ที่สวนไทยๆนะคะสวนไทยๆ
ก็แต่ก่อนน้องเป็นช้างอยู่หมู่บ้านเราเองนะครับ
ค่ะ
ลูกเกิดเลย
ครับ
ลูกเกิดลูกคอกอยู่บ้านเราเลย
ลูกคอก
ก่อนครับ
เป็น
เจ้าของเดิมนะคะเจ้าของเดิม
ช้าง โคตรสายโยก
วันนี้ก็มีโอกาสได้
จากนี้เยอะเหมือนกันที่ตัวมาจังว่ายัง
มาส่ง
โอ้ยเจ้านี่
น้องช้างนะคะที่
ดีกเราโอ้นี่
พัทยานะคะ
เดี๋ยวก่อนผมเกี่ยงกล้องบริกเราเออนี่
มีโอกาสมาส่งก็แวะมาหา
บริกเรา ada aja
พี่น้องชาวช้างนะคะ
ada yang apa tuh kalau bang cari
หลายๆบ้านหลายๆซุ้มนะคะแวะมาหากันนะคะ
tadi
พามาชมช้างหลายๆเชือกนะคะวันนี้
ใหญ่เนาะ ใหญ่เนาะ
ใหญ่
13 ปี
ก็มีส่วนคล้ายน้องใจบุญเรามากเลยนะคะ
ส่วนซ้ายนี่สีผิ
โดยเฉพาะผิวพรรณ
วนี่ได้เลยครับ
โครงหน้านะคะ โครงหน้าหน้าใหญ่ๆเหมือนน้องใจบุญเรานะคะ
ก็ออกโทนเดียวกันหมดเลย
ใจบุญเราก็เป็นช้างพังนะคะ ก็จะ 11 ปี เชือกนี้เขาจะ 13 ปีนะคะ แต่ว่าช้างตัวผู้เขาจะลักษณะที่โตไวกว่าช้างเพศเมียนะคะ ตัวผู้จะโตไวกว่าช้างเพศเมีย อ้าว เอาความหล่อความสวยของน้องช้างนะคะ ใน สวนช้างต่างๆ มาให้พ่อๆแม่ๆ อุ้ย
บาบากันวะ
ได้รับชมกัน
เจ้าเธอ ตัวน้ำมันปลาเป่าไม่ตัวนี้ครับใช่ไหม ยกคือโยวะ โอ้ช็อตเด็ด เกือบแล้วเมื่อกี้ดีปวนหลบทัน แหม จะโยนจะอะไรก็ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยเนาะ เราก็อุตส่าห์นั่งเก๊กอย่างดีนะครับโอ้ยตาย อายะ <laughs> ไม่ได้กินผมหรอกครับผมรู้ทันแล้ว ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ พามาดูหนุ่มโร อ่ะวัย12ย่าง13นะครับ ก็เป็นเชื้อสายเดียวกับน้องใจบุญของเรานะครับ น้องอ่ะพลายโดม ขอบคุณ
ฝากกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ